วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยงานในสังกัด สกร.ประจำจังหวัดสระแก้ว นำโดย นายสุบินผลอนุรักษ์วงศ์ ผู้อำนวยการ สกร.ประจำจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นายประพันธ์ขามโนนวัด ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว นางสาวกฤษณาโสภี ครู ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสระแก้ว นางอาภรณ์เลิศกิจคุณานนท์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดโครงการ สภากาแฟคนการศึกษา ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติจากนายศักดิ์ชัยบรรณสาร ผู้อำนวยการสำนักงานสกสค.จังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดโครงการดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้หัวหน้าหน่วยราชการการศึกษา ปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน มีการพบปะสนทนาหารือ ข้อราชการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ พร้อมกับรับประทานอาหารเช้า เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ความคุ้นเคย ระหว่างส่วนราชการการศึกษาภายในจังหวัดสระแก้ว ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว Kittiphod Op-aun นักเทคโนโลยีสารสนเทศ สกร.ประจำจังหวัดสระแก้ว รายงาน